ชาวราศีตุล ผู้ที่มีความเป็นธรรมและรักความสมดุลในชีวิต คุณเคยสงสัยไหมว่าเนื้อคู่ของคุณจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาดูกันว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ เนื้อคู่ของชาวราศีตุลมักเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจและสามารถเป็นคู่คิดที่ดีได้ พวกเขาชื่นชอบความสงบสุขและพยายามรักษาความสมดุลในทุกๆด้านของชีวิต เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความนุ่มนวล ใจดี รักความยุติธรรม สิ่งที่ดึงดูดเนื้อคู่ของชาวราศีตุลคือความมีเสน่ห์ที่เกิดจากการทำให้ทุกอย่างในชีวิตอยู่ในสภาพสมดุลและราบรื่น เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบในความสัมพันธ์ในความรัก คู่ครองของชาวราศีตุลจะเป็นคนที่สามารถสร้างสมดุลและความสุขในชีวิตคู่ได้ พวกเขาจะมองหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงและยั่งยืน คุณทั้งคู่จะช่วยกันในทุกเรื่องและเติบโตไปด้วยกันอย่างเป็นสุข ถ้าคุณเป็นชาวราศีตุลอย่าลืมมองหาคนที่สามารถรักษาสมดุลในชีวิตและความสัมพันธ์ได้ อย่าลืมว่าความรักที่ยั่งยืนต้องการความเข้าใจและความร่วมมือซึ่งกันและกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจของเราต่อไป